สอง หนึ่ง สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้คุณครูจะมาเฉลยแบบฝึกหัด สี่จุดสอง ขอไข่ค่ะ ในหนังสือเรียนหน้า หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ค่ะ คราวที่แล้วครูให้นักเรียนทำการบ้านไปสามข้อ วันนี้เราจะมาดูนะคะว่าการบ้านที่นักเรียนทำเนี่ยถูกต้องหรือเปล่า เรามาดูข้อหนึ่งกันเลย ทอดลูกเต๋าหนึ่งลูกหนึ่งครั้ง จงหาความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ต่อไปนี้ นักเรียนดูลูกเต๋านะคะ อันนี้คือลูกเต๋าใช่ไหม หน้าของลูกเต๋าเนี่ยมันก็จะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง
อ๋อสอนเด็กเหรอ
<laughs> ใช่ค่ะ สาม สอง หนึ่ง หน้าของลูกเต๋านะคะ หน้าของลูกเต๋าเนี่ยมันก็ สาม สอง หนึ่ง นักเรียนมาดูหน้าของลูกเต๋านะคะ หน้าของลูกเต๋าเนี่ยมันก็จะมีหนึ่ง สอง แล้วก็ สาม แล้วก็ สี่ แล้วก็ ห้า แล้วก็ หก นั่นเองค่ะ ซึ่งเราจะดูถ้าคุณครูถามว่าด้านตรงข้ามของลูกเต๋าเนี่ย สมมติหน้านี้คือหนึ่ง ด้านที่ครูมองเห็นเนี่ยที่อยู่ตรงข้ามกับหนึ่งที่นักเรียนมองเห็นน่ะคือด้านอะไร มันก็คืออะไรคะลูก หกนั่นเอง เห็นไหม เห็นหกปะ <laughs> ฉันก็ลำบากในการหมุนมาก หกนั่นเองอะดูนะ ครูจะทำให้ดูใหม่ อันนี้คือหนึ่งอะหมุนหมุนหมุน หมุนมาที่หนึ่งใช่ไหม ถ้าครูพลิกด้านปุ๊บ มันก็จะมาอยู่ที่ด้านหก ทำไมอะถึงเป็นหก ไม่ว่าลูกเต๋าที่อันไหนก็ตามนะคะ ถ้าด้านที่ครูหมุนมาเป็นหนึ่งใช่ไหม ด้านตรงข้ามที่อยู่ที่ตาครูอะ มันก็จะเป็นอะไรเสมอเลย มันก็จะเป็นหกเสมอเลย เพราะว่าอะไร เขาบอกว่าแต้มที่อยู่ตรงข้ามของลูกเต๋าเนี่ย มันจะบวกกันได้อะไรเสมอ ได้เจ็ดเสมอค่ะ ถ้าครูเปิดหน้าสอง ถ้าครูเปิดหน้าสองนะ เห็นไหม เปิดหน้าสองให้หนูเห็น ด้านที่อยู่ตรงข้ามกับสองก็ต้องเป็นอะไรคะ ที่ครูมองอยู่ ก็คือต้องเป็นห้านั่นเองค่ะ ดูซิถูกไหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มันก็จะเป็นอะไรคะ มันก็จะเป็นห้า เห็นไหมคะ ก็คือด้านที่อยู่ตรงข้ามเนี่ย มันจะรวมกับ รวมกับด้านที่อยู่ของฝั่งครูเนี่ย ได้เป็นเจ็ดเสมอ ถ้าครูเปิดสาม อีกอันนึงมันก็จะต้องเป็นอะไรคะลูก ฟิลเตอร์ร้อย อีกอันนึงก็ต้องเป็นสี่ เห็นไหมคะ โอเคเนาะ เพราะงั้นถ้าครูถามด้านตรงข้ามของลูกเต๋าเนี่ย นักเรียนก็จะสามารถตอบได้ อันนี้เก็บไว้เป็นความรู้ทั่วไปนะคะ เผื่อมันออกในข้อส่งข้อสอบอะไรอย่างนี้เนาะ อ่ะ เรามาดูข้อหนึ่งกันเลยค่ะ ทอดลูกเต๋าหนึ่งลูกหนึ่งครั้ง จงหาความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ต่อไปนี้ ครูมีลูกเต๋า ครูทอดลงไปปุ๊บ ออกได้หนึ่งเห็นไหมคะแต้มที่มันจะออกได้เนี่ย มันก็จะเป็นแต้มแค่หนึ่งถึงหกถูกต้องไหม อ่าแต้มก็จะออกได้แค่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอันนี้ก็คือความน่าจะเป็นที่จะเกิดขึ้นทั้งหมดมีกี่เหตุการณ์คะหกเหตุการณ์ แล้วความน่าจะเป็นของเหตุการณ์หรือก็คือสิ่งที่เราสนใจมีอะไรบ้างลูกเต๋าหงายขึ้นแต้ม ลูกเต๋าหงายขึ้นแต้มสาม มีกี่เหตุการณ์คะลูกหนึ่งเหตุการณ์มันก็คืออะไรลูก หนึ่งส่วนด้วยทั้งหมดก็คือหกโอเคไหมคะ ยังจำสูตรกันได้อยู่ไหมคะลูกสูตรของความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ สูตรของมันก็คืออะไรคะลูก เหตุการณ์ ที่ สนใจ ส่วนด้วยอะไรคะลูก เหตุการณ์ทั้งหมด โอเคไหมนักเรียนก็จะหาเหตุการณ์ทั้งหมดมาก่อนเสร็จแล้วหนูก็หาเหตุการณ์ที่สนใจส่วนด้วยเหตุการณ์ทั้งหมดนั่นเองโอเคเนาะข้อสองลูกเต๋าหงายขึ้นแต้มที่เป็นจำนวนคี่จำนวนคี่คือจำนวนอะไรคะจำนวนที่หารด้วยสองแล้วเหลือเศษหนึ่งเพราะฉะนั้นมันก็จะมีอะไรบ้างก็จะมีหนึ่ง สาม ห้ามีสามเหตุการณ์ ก็เป็นสามส่วนหกตรงนี้ถ้าตัดทอนได้หนูก็ต้องตัดสาม หนึ่ง สาม สาม สอง หกได้เป็นอะไรคะลูกเศษหนึ่งส่วนสองหรือหนึ่งในสองนั่นเอง ลูกเต๋า หงายขึ้นแต้มจำนวนที่เป็นตัวประกอบของสิบสองอะไรเป็นตัวประกอบของสิบสองคำว่าตัวประกอบนะคะหมายความว่าไง หมายความว่าหาร สิบสองลงตัว อะไรที่หารสิบสองลงตัวบ้างนักเรียนก็มาดูที่แต้มหนึ่งหารสิบสองลงตัวไหมลงตัวเพราะงั้นหนึ่งก็เป็นตัวประกอบของสิบสอง สองหารสิบสองลงตัวไหมลงตัวสองก็เป็นตัวประกอบของสิบสอง สามล่ะ สาม สี่ สิบสองก็ลงตัวเหมือนกันสี่ก็ลงตัวห้าลงตัวไหมไม่หกลงตัวไหมคะลงตัวเพราะว่าหก สอง สิบสองเพราะงั้นมีกี่เหตุการณ์คะลูกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าก็จะเป็นห้าส่วนอะไรคะห้าส่วนหกนั่นเองความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ เสร็จแล้วเรามาดูข้อสี่ค่ะลูกเต๋าหงายขึ้นแต้มที่เป็นจำนวนที่ไม่น้อยกว่าสี่คำว่าไม่น้อยกว่าก็คือต้องห้ามน้อยกว่าสี่แล้วเป็นสี่ได้ไหมอะ ได้เพราะว่าสี่มันไม่น้อยกว่าสี่ สี่มันเท่ากับสี่เนาะเพราะงั้นเท่ากับได้แล้วมากกว่าได้ไหมได้เพราะว่าเขาบอกว่าห้ามน้อยกว่าเนาะเพราะงั้นตัวที่จะเป็นไปได้ของหนูก็มีใครบ้างคะมีสี่มีห้าแล้วก็มีหกก็คือเท่าไหร่คะ สามส่วนหกตัดก็เหลือหนึ่งส่วนสองเหตุการณ์นั่นเองค่ะต่อมาเรามาดูข้อสองค่ะมีขนมหกชิ้นที่บรรจุอยู่ในห่อที่มีลักษณะเดียวกันจีนาสุ่มหยิบขนมสองชิ้นพร้อมกันจากถุงใบหนึ่งที่มีอาลัวสี่ชิ้นวุ้นกรอบสองชิ้นโดยอาลัวคือสีขาวน้ำตาลเขียวชมพูวุ้นกรอบมีสองสีก็คือสีแดงและสีเหลืองจงหาความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ต่อไปนี้ อันดับแรกให้หนูหาเหตุการณ์ทั้งหมดค่ะขนมมีหกชิ้นอาลัวมีกี่ชิ้นคะสี่อันนี้ครูก็จะให้เป็นอาลัวหนึ่ง อาลัวสองอาลัวสามอาลัวสี่วุ้นกรอบมีสองสีก็คือวหนึ่งแล้วก็วสองวหนึ่งเรียกวสอง ไม่เกี่ยว เอาครูจะเขียนเลยนะคะอหนึ่งอสองอสามอสี่ แล้วก็วหนึ่งแล้วก็วสองครบแล้วหกชิ้นเขาบอกว่าสุ่มหยิบขนมสองชิ้นพร้อมกันแสดงว่าไม่ได้คำนึงถึงลำดับใช่ไหมคะสามารถสลับที่กันได้เพราะงั้นเราจะเริ่มสุ่มเริ่มสุ่มโดยการจับคู่ค่ะจับคู่ จับคู่เลยอหนึ่งอสองได้หนึ่งแล้วก็อสองอสามอสองอสี่อสองอหนึ่งวหนึ่งแล้วก็อหนึ่งวสองเสร็จแล้วครูใช้สีม่วงนะคะจับคู่อสองอสามอสองอสี่อสองวหนึ่งอสองวสองครูไม่จับ ครูไม่จับกลับไปที่เส้นนี้นะเพราะว่ามันเป็นไงคะลูกมันซ้ำเนาะต่อมาครูจับต่อนะคะ จับเป็นอะไรลูก เมื่อกี้ใช้สีเหลืองบ้างอสามอสี่อสามวหนึ่งแล้วก็อสามวสองต่อมาใช้สีแดง แล้วก็อสี่วหนึ่งอสี่วสองแล้วก็ใช้สีฟ้า วหนึ่งวสองอ่ะเราจะมาเริ่มเขียนเลยนะคะค่อยๆไล่ไปนะ เส้นแรกอหนึ่งอสอง แล้วก็ไล่ต่ออหนึ่งอสามอหนึ่งอสี่อ่ะไล่ถึงไหนแล้ว แล้วก็อหนึ่งวหนึ่ง แล้วก็อหนึ่งวสองอันนี้คือเหตุการณ์ไล่มาเรื่อยๆหมดสีในแล้วหมดสีแดงแล้วใช่ไหมคะแล้วต่อมาก็ใช้สีม่วงสีม่วงต้องมีอะไรมีสี่อันนะคะลูกอ่ะหนูก็มาดูใช้สีม่วงเปลี่ยนตามอสองอสามอสองอสี่อสองวหนึ่งอสองวสองต่อมาครูใช้สีเหลืองออกสีส้มๆละกันแล้วก็อสามอสี่อสามวหนึ่งอสามวสอง ก็ใช้สีแดงออะไรคะลูกอสี่วหนึ่งอสี่วสอง แล้วก็สีฟ้า วหนึ่ง วสองมันจะได้ทั้งหมดกี่เหตุการณ์หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองแล้วก็อะไรคะสิบสาม สิบสี่ สิบห้าคุณนับจากเส้นเนาะนับอันนี้สิครบเปล่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าโอเคเหตุการณ์ทั้งหมดมีกี่เหตุการณ์คะสิบห้าเหตุการณ์เพราะงั้นมันต้องส่วนด้วยอะไรลูก ส่วนด้วยสิบห้าอ่ะเรามาดูเลยอันที่หนึ่งหยิบขนมต่างประเภทกันอ่ะเรามาดูนะคะอะไรที่มันเป็นต่างประเภทกันก็มีตรงไหนบ้าง ครูใช้สีเขียวอันนี้นะคะอหนึ่งวหนึ่งอหนึ่งวสอง แล้วก็อสองวหนึ่งอสองวสองแล้วก็อะไรคะอสามวหนึ่งอสามวสองอสี่วสองอสี่วหนึ่งเสร็จแล้วเราก็จะมานับนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดมีทั้งหมดแปดเหตุการณ์ค่ะเราก็จะเขียนแปดส่วนสิบห้าแล้วเราก็จะดูว่ามันตัดได้ไหมถ้าตัดได้ก็ตัดตัดไม่ได้ก็จะไม่ต้องตัดอันนี้ตัดไม่ได้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วหนูก็ไปข้อต่อไปเลยค่ะหยิบได้อารัวทั้งสองชิ้นครูจะใช้ปากกาไฮไลท์สีเหลืองในการนับเนาะอารัวสองชิ้นก็มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกเหตุการณ์ก็จะเขียนหกส่วนอะไรลูก หกส่วนสิบห้าตัดได้ไหมตัดได้ใช้แม่สาม สาม สอง หก สาม ห้า สิบห้าได้เป็นเศษสองส่วนห้าค่ะสำหรับข้อสองต่อมาหยิบวุ้นกรอบได้วุ้นกรอบทั้งสองชิ้นเลยก็มีแค่เหตุการณ์เดียวค่ะก็คือวหนึ่งเรียกวสองวหนึ่งกับวสองนั่นเองค่ะก็เป็นเศษหนึ่งส่วน สิบห้าโอเคเนาะหยิบได้อาลัวสีส้ม นักเรียนมีอาลัวสีส้มปะ อาลัวอยู่ข้างบนนี่นะ สีขาวสีน้ำตาลสีเขียวสีชมพูไม่มีอาลัวสีส้มเพราะงั้นเป็นอะไรเลยลูกศูนย์ส่วนสิบห้าหรือมันก็คืออะไรนั่นเองศูนย์นั่นเองค่ะนักเรียน โอเคก็เสร็จแล้วสำหรับข้ออะไรสำหรับข้อสองนะเรามาดูข้อสามค่ะทอดลูกเต๋าหนึ่งลูกสองครั้งจงหาความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ต่อไปนี้ทอดหนึ่งลูกสองครั้งแล้วก็ทอดลงไปปึ๊บ มันก็จะเป็นอะไรมีครั้งแรกแล้วก็จะมีครั้งที่เท่าไหร่ ครั้งที่สองถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็จะสร้างเป็นตารางแล้วกันถ้าเป็นลูกเต๋า แบ่งเลยปึ๊บ สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็ทำแนวนอน หนึ่งสองสามสี่โอ้ยมันไอ้นี่ไปหน่อยอ่ะครูขอ ครูขอมันแคบลงดิ ขี้เกียจตีใหม่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็ หกปุ๊บปุ๊บประมาณนี้ปุ๊บปุ๊บทีเนี้ยก็ให้อันเนี้ยเป็นทอยครั้งที่หนึ่ง อันนี้ก็เป็นทอยครั้งที่สองทอยครั้งที่หนึ่งแต้มที่มีโอกาสจะออกได้ในหน้าลูกเต๋าก็มีแค่อะไรคะลูก หนึ่งถึงหก ทอยครั้งที่สองแต้มที่มีโอกาสจะออกได้ก็มีแค่อะไร มีแค่หนึ่งถึงหก ต่อมาเราก็จะมาดูเหตุการณ์ทั้งหมดว่าจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้างอันแรกก็คือ อันแรกก็คืออะไรคะลูกครั้งที่หนึ่งได้หนึ่งครั้งที่สองก็ได้หนึ่ง ครั้งที่หนึ่งได้สองครั้งที่สองได้หนึ่งครั้งที่หนึ่งได้สามครั้งที่สองได้หนึ่งครั้งที่หนึ่งได้สี่ครั้งที่สองได้หนึ่งครั้งที่หนึ่งได้ห้าครั้งที่สองได้หนึ่งนักเรียนก็ไล่ดูอย่างนี้เนาะ อย่างเงี้ยแล้วก็เขียนอันเนี้ยเป็นตำแหน่งที่หนึ่งอันเนี้ยเป็นตำแหน่งที่สองอย่าสลับนะคะลูกเราเริ่มยังไงเราก็ต้องไปอย่างนั้นนะครั้งที่หนึ่งได้หกครั้งที่สองได้หนึ่งเสร็จแล้วหนูก็เขียนต่อไปเลยอันนี้ก็ อันนี้จะได้สองทั้งหมดเนาะ แล้วตรงนี้จะเป็นหนึ่ง สอง สามสี่ห้าหก ต่อนะ ส่วนอันนี้ก็จะได้สามทั้งหมด ส่วนอันนี้ก็จะเป็นหนึ่ง สอง สามสี่ห้าหก รอครูแป๊บครูวาดแป๊บอันนี้ก็จะได้ทั้งหมดได้สี่ทั้งหมด อันนี้ก็จะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ห้าหก อันนี้ก็จะได้ห้าทั้งหมด อันนี้ก็จะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอันนี้ก็จะได้หกทั้งหมดค่ะ หนูจะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ก็เรียบร้อยในการหาเหตุการณ์ทั้งหมดมีทั้งหมดกี่เหตุการณ์หนูก็นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกคูณหกได้เท่าไหร่คะ สามสิบหก หาหนูเหรอพอเรียกหนูเหรอ เดี๋ยวก่อนนะจะจบละข้อสามแล้ว อ่ะ พอเราได้เหตุการณ์ทั้งหมดมาแล้วนะคะนักเรียนเราก็จะมาดูดูอะไรคะลูกดูว่าเหตุการณ์ที่เราสนใจมีอะไรบ้างแล้วความน่าจะเป็นที่เกิดขึ้นเนี่ยมีอยู่เท่าไหร่นะคะลูกลูกเต๋าหงายขึ้นอันนี้คือเหตุการณ์ทั้งหมดแอบเขียนไว้ก่อน ลูกเต๋าหงายขึ้นแต้มที่มีผลรวมกันเป็นเจ็ดแสดงว่าต้องเอาแต้มของลูกเต๋ามาบวกกันอ่ะสำหรับข้อหนึ่งครูใช้ลายสีเหลืองบวกกันแล้วต้องได้เจ็ด
อีกเดือน
ก็คือหกหนึ่งห้าสองสี่สามสามสี่สองห้าหนึ่งหกมีกี่เหตุการณ์คะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกเหตุการณ์ก็เป็นอะไรลูกขอเขียนไว้ข้างหน้าหกส่วนสามสิบหกตัดแล้วก็จะเหลือหกหนึ่งหก
พี่สั่งบะหมี่ห้าดาว
หกหกสามสิบหก ขอบคุณค่ะพี่เนม ต่อมา ลูกเต๋าหงายขึ้นแต้มต่างกันสองคำว่าต่างกันสองก็คือเอาอะไรมาลบกันเอาแต้มของลูกเต๋าที่ออกเนี่ยมาลบกันแล้วเหลือผลลบเป็นเท่าไหร่คะสองนั่นเองค่ะลูกหนูก็จะมาดู ใช้ไฮไลท์สี ส้มค่อยๆไล่เฉด ลบกันมาได้สองก็มีอะไรสามหนึ่ง สี่สอง ห้าสาม หกสี่มีอีกปะ หมดยัง หนึ่งห้าสองห้าอ้าวสามห้าได้ไหม ได้เสร็จแล้วอะไรอีกคะ สี่หกได้ไหมคะ ได้ มีอีกไหม สองสี่ก็ได้หนึ่งสามก็ได้นักเรียนดูสีออกไหมมันจะส้มเข้มขึ้นมานิดนึง ก็คือตรงนี้ กับตรงนี้เพราะงั้นมีกี่เหตุการณ์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดเหตุการณ์ก็เป็นแปดส่วนสามสิบหกเราก็จะเอามาเขียนตรงนี้เลยค่ะแปดส่วนสามสิบหกอันนี้ตัดได้นะคะแปดหนึ่งแปด แปดสี่สามสิบหกได้เป็นเศษหนึ่งส่วนสี่นั่นเอง ลูกเต๋าหงายขึ้นแต้มรวมกันไม่น้อยกว่าสอง แต้มรวมกันไม่น้อยกว่าสองแสดงว่าที่ออกมาได้ก็ต้องเป็นมากกว่าหรือเท่ากับสองค่ะนักเรียน มีแต้มไหนบ้างที่ออกผลลัพธ์รวมกันแล้วได้มากกว่าหรือเท่ากับสองนักเรียนมาดูพร้อมครูนะคะครูจะใช้สีส้มนี้เลยละกัน อ่ะดูนะคะลูก หนึ่งบวกหนึ่งได้สองไหมได้สองบวกหนึ่งก็ได้มากกว่าสองไหมได้นักเรียนสังเกตว่าทุกอันเลยว่ามันจะต้องอะไรลูก มันจะต้องรวมกันแล้วมากกว่าหรือเท่ากับสองหมดเลยเพราะว่าต่อให้ลูกเต๋าออกแต้มน้อยที่สุดเนี่ยก็หรือก็คือหนึ่งกับหนึ่งเนี่ยผลรวมมันก็ยังเป็นอะไรลูกมากกว่าหรือเท่ากับสองถูกต้องไหมคะเพราะงั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะมีทั้งหมดกี่เหตุการณ์เลยสามสิบหกเหตุการณ์ ปากกาเป็นไร ส่วน สามสิบหก เหตุการณ์ แล้วก็ตัดกันได้เป็น หนึ่ง ส่วน หนึ่ง ส่วน หนึ่ง ก็ไม่ต้องเขียน ถูกต้องไหมคะ แปลว่าเหตุการณ์เนี้ยลูกเต๋าหงายขึ้นแต้มรวมกันได้ไม่น้อยกว่าสองเนี่ย แสดงว่าเกิดขึ้นอย่างแน่นอน เพราะว่าต่อให้มันออกแต้มน้อยที่สุดก็คือ หนึ่ง กับ หนึ่ง แบบนี้นะคะนักเรียน แบบนี้นะคะนักเรียนเนี่ยหนึ่งกับหนึ่งมันก็ยังรวมกันได้มากกว่าเท่ากับสองแล้วแต้มหนึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นแต้มที่น้อยที่สุดของลูกเต๋าน้ำเงินส่วนแต้มหนึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นแต้มที่น้อยที่สุดของลูกเต๋าสีฟ้ามันไม่มีทางที่มีแต้มน้อยกว่านี้ถูกต้องไหมคะเพราะงั้นอันนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็เลยมีทั้งหมดสามสิบหกเหตุการณ์จากทั้งหมดสามสิบหกเหตุการณ์เลยค่ะ ต่อมาข้อสี่ลูกเต๋าหงายขึ้นแต้มรวมกันไม่เกินเก้าแสดงเป็นเก้าได้ไหมได้มันก็ต้องเป็นอะไรคะลูกน้อยกว่าหรือเท่ากับเก้า โอเคไหมคะน้อยกว่าหรือเท่ากับเก้ามีอะไรบ้าง หนูก็จะมาดู ครูใช้ปากกาไฮไลท์สีส้มเมื่อกี้ไม่ได้ใช้งั้นเปลี่ยนไปใช้สีเขียวบ้าง อ่ะเรามาดู น้อยกว่าหรือเท่ากับเก้าอันนี้ได้ไหมได้อันนี้บวกกันได้สามบวกกันได้สี่บวกกันได้หก ขอโทษค่ะบวกกันได้ห้าบวกกันได้หกบวกกันได้เจ็ดบวกกันได้สามบวกกันได้สี่บวกกันได้ห้าบวกกันได้หกบวกกันได้เจ็ดบวกกันได้แปด บวกกันได้สี่ห้าหก เจ็ดแปด เก้าแล้วก็ห้าหก เจ็ด แปดเก้าหกกับสี่ได้สิบก็คืออะไรเกินเก้า หก เจ็ด แปดเก้าตรงนี้ก็เกิน แล้วก็อะไรคะลูกเจ็ด แปดเก้าอันนี้ก็ สี่หกนี่เป็นสิบก็เกินดูซิมีกี่เหตุการณ์ไม่ใช้ที่ลบเอาก็ได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอันที่เกินมีกี่อันอันที่เกินมันมีหกแล้วนั้นก็เอาสามสิบหกลบหกก็เหลือสามสิบแสดงว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันก็คืออะไรคะลูกขอเปลี่ยนเป็นสีชมพูบ้างสามสิบส่วนสามสิบหกตัดกันค่ะ หกห้าสามสิบหกหกสามสิบหกก็คือห้าส่วนหกนั่นเองค่ะสำหรับข้อสี่ต่อเลยนะคะลูกเต๋าหงายขึ้นแต้มต่างกันไม่น้อยกว่าหกแสดงว่าแต้มของลูกเต๋าเนี่ยมันจะต้องต่างกัน ไม่น้อยกว่าก็ต้องมากกว่าหรือเท่ากับหก ก็คือตั้งแต่หกขึ้นไปอะค่ะลูกแต้มของลูกเต๋าต้องต่างกันตั้งแต่หกขึ้นไปแต่นักเรียนมาสังเกตตรงนี้นะ ต่างกันคือเอามาลบนะหกลบหนึ่งเนี่ยมันเหลือเท่าไหร่มันเหลือห้าแล้ว มันเป็นแต้มที่ต่างกัน <laughs> คุณไม่เอามงกุฎอะมันมาไงอะ มันเป็นแต้มที่ต่างกันเท่าไหร่ลูก มันเป็นแต้มที่ต่างกันมากที่สุดแล้ว มากสุดกับน้อยสุด ลบกันเนี่ย มันก็ยังเหลืออะไร มันก็ยังเหลือห้า เพราะงั้นมีเหตุการณ์ไหมที่แต้มของลูกเต๋าหงายขึ้นจะต้องต่างกันไม่น้อยกว่าหกมีไหมคะ ไม่มี ไม่มีค่ะนักเรียน เพราะฉะนั้น เราก็จะเขียนเลยข้อนี้กลับมาใช้สีน้ำเงิน ศูนย์ส่วนสามสิบหก หรือมันก็คืออะไรลูก มันก็คือศูนย์นั่นเอง ต่อมา อันนี้คือข้อห้านะคะ นักเรียนอย่างงงนะ ครูแบบไม่ได้แบบว่าเหลือที่สำหรับเขียนคำตอบไว้มากพอ ลูกเต๋าหงายขึ้นแต้มเดียวกัน อยู่ตรงไหนบ้างคะ ครูขอใช้สีที่เข้มขึ้น สีน้ำเงิน ลูกเต๋าหงายขึ้นแต้มเดียวกัน นักเรียนก็ดูเลยค่ะ ก็คือหนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สี่ สี่ ห้า ห้า แล้วก็หก หก มีไหม มีอีกไหม ที่หงายขึ้นแต้มเดียวกัน ไม่มีแล้ว เพราะงั้นมีกี่เหตุการณ์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก เหตุการณ์นั่นเองค่ะนักเรียน เราก็ต้องเขียนอะไรคะลูกข้อนี้ใช้สีชมพู หก ส่วนสามสิบหก และหนูตัดได้ก็คือ หก หนึ่ง หก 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 สามสิบหก เพราะงั้นความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ที่จะเกิดในข้อหกเนี้ยก็คือเศษหนึ่งส่วนหกค่ะ ครบหมดแล้วทุกข้อนะคะ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ค่ะ ขอบคุณนักเรียนที่ตั้งใจเรียนแล้วก็ดูจนจบ ฝากกด ซับสไครบ์ ครูด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปต่อไป